สวัสดีครับคนลูกหนังวิเคราะห์บอลกลับมาแล้ว
อ่ากลางสัปดาห์อย่างนี้ก็เช่นเคย
อืม อืม
มันจะเป็นอารมณ์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่คนลูกหนังวิเคราะห์บอลที่แม่นทุกสถิติใครตามได้ตามใครสวนได้สวนใครหมดตัวอย่าด่ากันแค่นั้น
แม อืม เบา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 ๆจิกกัดได้แต่อย่าถากถาง
เบาๆครับผม
<laughs> อ่ะ
<laughs> วันนี้ก็มาเหมือนเดิมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกณคืนวันพุธที่ สี่ พฤศจิกายน
อืม
คู่แรกที่เราจะหยิบยกมา อาร์ บี ไลป์ซิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมง
อืม
เริ่มที่ อาร์ บี ไลป์ซิกก่อนเลยของยูเลียนนาเกลมันโอ้ปีนี้นาเกลมันมาดีนะ
อืม
ในลีกล่าสุดเนี่ยตอนแรกหลังจ่าฝูงเพิ่งมาสะดุดสองนัดหลังติดเนี่ยโอ้โหทำให้คะแนนร่วงลงมาอยู่อันดับสามของศึกบุนเดสลีกา
อืม
ก็อย่างที่ว่าล่าสุดในลีกเพิ่งแพ้มึนเช่นกันบักมาหนึ่งลูกและย้อนกลับไปในถ้วยนี้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้นี่
อืม นี่
ผมเปลี่ยนทีมเชียร์ได้ไหม
เด่นทีมเชียร์เลยเหรอ่ะแหม
แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาห้าประตูต่อศูนย์โอ้โห
เรียกว่ายุ่ยเลยนะ
ในเกมนั้นตกใจมากกับผลการแข่งขันแต่ว่ายูเลียนนาเกลมันเนี่ยจะต้อง
อืม อืม
แก้ตัวในเกมนี้
อืม
มามองที่ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของยูเลียนนาเกลมันก็จะมีโคสเตอร์แมน นอร์ดี้มูคิเล่ ฟาบิกฮาร์ตแมน
อืม
ส่วนพวกตัวเจ็บนะส่วนผู้เล่นตัวหลักๆก็ยังคงเรียงหน้าพร้อมจะบู๊ในเกมนี้อเล็กซานเดอร์เซอร์ลอฟ ยาเซอร์โพเซน เควินแคมป์ อังเคลินโย พร้อมบู๊ที่จะเป็นตัวทีเด็ดของนาเกลมันที่จะไว้สู้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาที่ทีมดังเมืองน้ำหอม
อืม เมืองน้ำหอมเมืองน้ำหอม
พร้อมไหมเกมนี้พร้อมไหม
โอ้โหยิ่งกว่าพร้อม
ครับผม
เปเชของเฮียเนี่ยยังไงก็จัดเต็ม
อ่า ครับ
อ่านัดที่แล้วเนี่ยถ้าเอาฟอร์มของ ucl
อืม
นัดที่แล้วก็บุกไปชนะอิสตันบูลมาได้อย่างแบบชิวๆสองประตูต่อศูนย์
ชิวๆครับ
แต่ที่เสียไปคือเสียเนย์มาร์
โอ้โห
เนย์มาร์เจ็บ
นี่แม่ไปไปแล้วเหรอเสียไปแล้วอ๋อ
ยัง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 ไม่ได้สวดอภิธรรมยังไม่ถึงขั้นต้องสวดอภิธรรม
อ๋อเจ็บเฉยๆ
เจ็บเฉยๆก็เปลี่ยนซาลาเบียลงมาแทนก็ถือว่าทำผลงานได้ดีไม่แพ้กัน
ครับ อืม ครับ
เฮียกลับมองว่าใช้ตัวอย่างซาลาเบียเผลอๆจะดีกว่าด้วยซ้ำไป
อืม
มันมันไม่หวงบอลจนเกินไปไงเนย์มาร์เขาเล่นดีเลยดีป่วนได้จริงแต่ความหวงบอลก็ยังมีอยู่
อ๋อบอลมันครับ ครับ
นั่นคือเนย์มาร์แต่ตัวรุกที่เหลือโอ้โหอยู่กันเพียบ
อืม
และตัวอย่างไมเซคีนที่เหมือนเอามาขัดตาทัพกลายไปเล่นดีซะงั้น
โอ้โหสุดยอด
ฟอร์มระเบิดเลยเคยพเนจรไปอยู่ทีมนู้นทีมนี้ไม่เกิดเว้ย
มาอยู่นี่
มาอยู่ปารีสเกิดซะงั้นไมเซคีนนะ
ครับ อืม
แล้วก็เอ็มบัปเป้ยังไงก็ฝากผีฝากไข้ได้
อืม ใช่ครับ
ส่วนตัวอื่นๆอยู่กันครบแดนหน้าแดนกลางแดนหลังนี่เขา
อืม
rotation ได้หมด
ครับ
ดูแล้วทูเคิลไม่น่าหนักใจมากนักสำหรับนัดนี้ที่มาเยือน
อืม
ไลป์ซิก
อืม
แต่ถามว่า มันเป็นนัดชี้ชะตาเหมือนกัน นัดเนี่ยมันเป็นเกมที่สาม
ครับ
แล้วสองทีมนี้เขาอยู่อันดับสองอันดับสามของตาราง
อืม
มีคะแนนเท่ากัน
แต้มเท่ากัน
ถ้าใครชนะนัดนี้เกิดความได้เปรียบขึ้นมาทันที
อืม
นัดที่เหลือจะเล่นง่าย
อืม
และจะมีเปอร์เซ็นต์ลุ้นเข้ารอบต่อไปได้ง่ายขึ้นเพราะว่าไอ้จ่าฝูงของกลุ่ม
อ่าฮะ
H เนี่ย กลุ่ม H อะไรนะ
เฮ็ดหยับ
H อะไรนะ
เฮ็ดหยับ
อย่าไปผวนกันนะเออกลุ่ม H เนี่ยมันเป็นทีมนี้แมนยูที่นำโด่งอยู่แล้ว
<laughs> อ่า อ่า นี่นี่นี่
แล้วแมตช์วันนี้แมนยูไปเจออิสตันบูล
อ่า
ดูแล้วยังไงก็ผ่าน
ครับ
ขี้เหร่สุดก็เสมอก็เป็นจ่าฝูงต่อไปเพราะฉะนั้นสองทีมนี้เขาต้องแย่งเข้ารอบเพราะฉะนั้นต้องตัดกันที่นัดนี้ก่อน
ครับ อืม อืม อืม
อืมดูแล้วปารีสจัดเต็ม
อืม
ก็มาไม่มีเขาเรียกไม่มีอุด
ไม่มีอุดแน่
ไม่มีอุดบูใส่เลย
แล้ว ครับผม แล้ว
แต่รูปเกมอาจจะดูแบบสนุกสูสีสุดมันที่แดนกลางซะส่วนใหญ่
อื ม
อยู่ที่จังหวะใครจะทำได้ดีกว่าเท่านั้นเอง
ครับ อืม
อืม
แล้ว
แล้วถ้าเกิดให้น้องจอนนี่ล่ะให้เลือก
อืม
ให้ฟันธง
ครับ
คิดว่ายังไงคู่นี้
ชื่อฉันน่ะ
อืม
ปารีสมาอยู่แล้ว
ใช่
ใครก็มองว่าปารีส
อืม
ผมก็ชอบปารีส
อืม
แต่วันนี้เลือกเชียร์ อาร์บีไลป์ซิกของยูเลียนนาเกลมัน
อื
เพราะว่านี่สถิติย้อนมองไป
ม
head to head ที่เคยเจอกัน
อ่าเป็นยังไง อืม
เจอใน ucl
อือหือ
ปารีสชนะมา สามศูนย์ แต่ว่าในศึกอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยก็
อืม ไอพวกบอล ไอ ซี เอฟอะไรพวกนั้น
อ่าไลป์ซิกก็ชนะมาแล้วเหมือนแบบผัดกันเจอผัดกันเจอกันมาสองครั้งชนะกันนัดละครั้ง
ผัดการผัดการผัดการ อืมถ้าอย่างนั้นถ้าฟันธงแบบโบ๊ะบะเลย
โบบะวันนี้ใจเลือกเชียร์อาร์เบีไลป์ซิก
สกอร์เป็นไง
ที่เฉือนชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับเฮีย
โอเคอันนี้คือทัศนะของน้องจอนนี่แต่ถ้าเฮียเฮียมองว่าผู้มาเยือนมีดีกว่าเล็กน้อยเล็กน้อยนะไม่เยอะเพราะฉะนั้นเฮียฟันธงว่าปารีสจะบุกมามีแต้มเป็นอย่างน้อย
ครับ อ่า อื
คือเสมอแบบสนุกสนุก
ม อืม
อาจจะเบียดเบียดกันหนึ่งต่อประตูต่อหนึ่ง
อืม
แบ่งแต้มกันไป
ครับ
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
อ่า
แต่ถ้าให้กัดฟันเลือกทีมชนะแล้วก็เฮียกัดฟันเลือกเปเชดีกว่า
อ่า
อ่าอาจจะชื่อชั้นเข้าข่มเท่านั้นเองแต่ก็ชนะไม่ขาดเบียดไปที่สองประตูต่อหนึ่ง
อืม อ๋อเรียกได้ว่าทายสกอร์เท่ากันแต่คนละทีมคนละฝั่ง
อ่าแต่คนละฝั่งอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าบ้านหรือทีมเยือนใครจะเข้าวิน
อืม มาที่คู่เฮียรอง
อ่า
นี่ที่เราหยิบยกกันมาคลับบรู๊คเปิดบ้านรับการมาเยือนของเสือเหลืองมาเลเซีย
ไม่ใช่มาเลเซียไม่ได้ไป ยู ซีแอล
อ๋อ
เสือเหลืองดอร์ทมุนด์เออ
โบรุส อ่าโบรุเซียดอร์ทมุนด์โอ้วันนี้คลับบรู๊คนี่โอ้ชื่อฉันเหนื่อยนะเจอของแข็ง
อืม อืมเจอของแข็ง
วันนี้คลับบรู๊คของอีวานเลนโก้ เกมล่าสุดเนี่ยในลีกเสมอกับเควินเมเซเลนมา สองประตูต่อสอง
อืม
ส่วนย้อนไปในศึก ucl ก็เสมอกับลาซิโอมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
อืม
แต่ในกลุ่มเนี่ยโอ้โหกลุ่มนี้คันแต้มเดือดกันมาก คลับบรู๊คอยู่ที่สองมีสี่แต้มลาซิโออยู่ที่หนึ่งมีสี่แต้มส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยอันดับสามมีสามแต้ม
อืม
เกมนี้ของคลับบรู๊คกุนซืออีวาเลนโกมีสภาพผู้เล่นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาดมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวคือมาเตชมิโตวิช
อืม
ส่วนผู้เล่นที่เราคุ้นชื่อที่ใครหลายคนได้ยินก็ซีมงมิโยเล่ที่เคยอยู่ทีมนี้
โอ้ไม่ยืดดีกว่าชื่อนี้
<laughs>
ดูแล้วไม่น่าภาคภูมิใจสักเท่าไหร่
นี่ขึ้นชื่อว่านายทวารอันดับหนึ่งของโลกอดีต
เอออดีตมันเป็นอดีตไปแล้ว
<laughs> ครับส่วนผู้เล่นตัวอื่นๆก็เด่นๆของทีมก็มีแมชลิสฮานเวเนเคนนอแลงที่พร้อมเป็นตัวทีเด็ดของคลับบรู๊คไว้สู้กับเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์
อืม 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 อืม
แล้วเป็นไง
ดอร์ทมุนด์ของเฮียนี่
ดอร์ทมุนด์ของเฮีย
ผู้มาเยือนนี่ขอบอกว่าแข็งโป๊กทุกตัว
อืม ครับ
ก็ฟอร์มตอนนี้เนี่ยถ้าใครได้ดูในลีกนะ
ครับ
ก็ชนะแล้วก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงร่วมอยู่กับเสือใต้แล้วกับบาเยิร์นแล้วก็คือแซงไลซิกไปแล้ว
อ๋อครับ อืม
อืมก็ผลงานเริ่มเข้าสู่ฟอร์มที่ดูดี
อืม
อ่าในในลีกเขาก็โอเคละ
ครับ
ส่วนสำหรับ ucl เนี่ยนัดที่แล้วเพิ่งชนะเซนิตมาสองประตูต่อศูนย์ในบ้าน
อืม ครับ
ก็ซานโชยิงจุดโทษแล้วก็ฮาแลนด์มายิงประตูปิดอีกปิดกล่องตอนนาทีสุดท้ายเลย
หาแลนด์อีกแล้ว
อ่า ฮาแลนด์อีกแล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตัวความหวังของดอร์ทมุนด์ก็ไม่ใช่ใคร
อืม
มันก็คือฮาแลนด์ซานโชมาโก้ร้อยอะไรพวกนี้ตัวแนวลุกที่โอ้โหยังไงก็ฝากผีฝากใครได้
อืม อืม
มันดีที่สุดแล้วมันมันแกร่งทั่วแผ่นสำหรับดอร์ทมุนด์ตอนนี้ที่เอาเลือดใหม่เลือดหนุ่มกับเลือดเก่าตัวเก่าบางตัวที่ยังอยู่มาผสมผสานได้ลงตัว
ใช่
อันนี้ถือว่ามันเป็นความลงตัวของดอร์ทมุนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเยือนคลับบรูคในนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าลูเซียฟาร์ฟเนี่ยไม่น่าจะหนักใจจนเกินไปนัก
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดชนะคลับบรูคนัดนี้ได้
ครับ
แต้มมันจะถีบ
อืม
ถีบคลับบรูคลงไปแทน
อืม
และดอร์ทมุนด์อย่างน้อยก็ต้องขึ้นมาเป็นที่สองของตาราง
ครับ
ลุ้นเข้ารอบต่อไป
อืม
แน่นอนเพราะฉะนั้นจัดเต็มครับดอร์ทมุนด์
หมูเกมนี้เนาะ
จัดเต็ม
ชื่อชั้นแต่
มันสู้กันยาก
อย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้น
อาจให้น้องจอนนี่ฟันเลย
ฟันทิ้ง
ฟันอะไรอยากฟันอะไรอ่ะ
<laughs> อ่ะถ้าให้จอนนี่เลือกในเกมนี้คลับบรู๊คเจอกับดอร์ทมุนด์
<laughs> อืม อืม
ให้ดอร์ทมุนด์เพราะว่าชื่อชั้นยังดีกว่าในเกมนี้
อ่า ดูเหนือกว่าแน่นอน
อืมมันทุกขุมกำลังอ่ะ
อืม
โหตั้งแต่กองกลางไปถึงแผงหน้า
โอ้โหมันไม่รู้จะสู้กันยังไงอ่ะ
แม้ดอร์ทมุนด์ตัวเจ็บใจเยอะแต่ดูสำรองที่ลงมาทดแทนแล้วผลงานดีด้วย
ยังอยู่ยังอยู่
คลับบรู๊คนี่โอ้
อ่ะสกอร์ว่ามาเลยดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์ชนะไปเลย สามประตูต่อหนึ่งในเกมนี้
สามหนึ่งโอ้เล่นแบบขาดขาดไปเลย
อืม
เรียกว่ากินเต็มกินเต็ม
อืม
อืมอ่าน้องจอนนี่ฟันว่าดอร์ทมุนด์ผู้มาเยือนชนะสามประตูต่อหนึ่ง
และเฮียล่ะ
ทางเดียวกันเฮียก็มองว่าดอร์ทมุนด์มาในนัดนี้ยังไงก็ดีกว่าเจ้าบ้านอย่างคลับบรูซแน่นอน
ครับ
แต่อาจจะมีบทกันแบบเฉือนไปเฉือนมาเฉือนไปเฉือนมาอยู่ที่จังหวะจะโคนว่าใครจะดีกว่าแต่ความคมและความแน่นอนมันอยู่ที่ฝั่งดอร์ทมุนด์
อืม ครับ
แต่อาจจะไม่ถึงขาดไม่ถึงยุ่ยเพราะว่าคลับบรูซก็พอมีดีเวลาเล่นในบ้านเพราะฉะนั้นเฮียมองว่าดอร์ทมุนด์ชนะ
อืม ครับ
แน่นอนแต่ผลต่างประตูน่าจะหนึ่งเม็ด
อ
อย่างเช่น สอง หืนึ่ง
ม
สาม สอง
ฉิวเฉียด
อาจจะเบียดเบียดฉิวเฉียดอาจจะลุ้นหน่อยถ้าใครอยากได้เต็ม
อืม
อยากได้เต็มเต็มก็ต้องลุ้นนิดนึง <laughs> อะไรเต็มก็ไม่รู้นะแต่ก็ต้องลุ้นนิดนึงนะ
<laughs> น้ำเต็มแก้ว
เออน้ำแก้วอะไรก็ต้องลุ้นนิดนึงแต่เฮียมองว่าชนะ
<laughs> อ่า อืม
อาจจะเฉียดเฉียดสองหนึ่ง สามสองบอลน่าจะสนุกอ่าอันนี้คือทัศนะของเราเพราะนั้นสองคู่เนี่ยคู่แรก
ครับ อืม อืม คู่แรกผมเลือกอาร์เบไลป์ซิก
เจ้าบ้าน
อืม
เฮียเลือกปารีสผู้มาเยือน
ครับอืม
แต่ส่วนคู่ที่สองเราเห็นเห็นตรงกัน
เห็นพ้องตรงกัน
อ่าว่าเป็นดอร์ทมุนด์ผู้มาเยือนทั้งคู่
ไป ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมในการวิเคราะห์บอลสำหรับคนลูกหนังเอาข้อมูลดีๆมาหยิบยกมาฝากกัน
อืม ใช่ครับ
ในการพิจารณาเพื่อใครจะไปนั่งเชียร์นั่งดูกันดึกๆบ้านเราตีสาม
อืม
นอนก่อนแล้วก็ตั้งนะครับปลุกมามาลุกมาดู
ใช่ ชิวๆเป็นเวลาชิวๆ
อ่าอ่าสรุปตื่นเจ็ดโมงบอลจบไปแล้วไม่ได้ดูสักสักคู่เลย
<laughs> งานก็ไม่ได้ไป
เออนะโอเคงั้นก็ฝากไว้เท่านี้
<laughs> โอเคครับ ครับ
ครับโอเคสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคน
ต้อง
ขอตัวลาไปก่อน
ครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ